สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็พบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับช่องเรือโยง Channel วันนี้เราอยู่ที่แม่น้ำป่าสักครับ ตรงข้ามของเราก็คือเป็นเรือแพ็คคู่ครับมาจากอำเภอนครหลวง เพื่อจะมุ่งหน้าสู่เกาะสีชังครับ เป็นเรือบรรทุกน้ำตาลครับ วันนี้ก็มาแบบแพ็คคู่ครับท่านผู้ชม เรามาชมกันว่าจะผ่านสามแยกวังน้ำวนว่าจะมันขนาดไหนครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ เรือของเรากำลังเข้าสู่ทางตรงครับ จะเข้าสู่สามแยกวังน้ำวนอีกไม่กี่นาทีครับ ก็รอชมกันครับ โอ้มาแล้วครับ เข้าสู่สามแยกวังน้ำวนนะครับ โอ้โหเทอร์โบลั่นๆครับ สายหน้าสายหลังนี่แล้วครับ ตอนนี้เครื่องลั่นครับ ลั่นแบบแพ็คคู่กันเลยทีเดียว โอ้โห เครื่องลั่นน้ำกระจายครับ หมุนซ้ายขวา ซ้ายขวา โอ้โห ตอนนี้เครื่องยนต์ speed เต็มที่แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เสียงดังสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว โอ้โห มีหมุนซ้ายขวาเล็กน้อยครับ หมุนเล็กน้อย แกว่งเล็กน้อย โอ้น้ำกระจุยกระจายครับ ตอนนี้ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ นอกจากเสียงเรือ โอ้โห กระจุยกระจายครับ โอ้โห น้ำ โอ้โห มีน้ำฟองทอดนะครับ โอ้โห เครื่องลั่นมากเลยครับท่านผู้ชม เสียงแบบแพ็คคู่มา ตอนนี้ น้ำของเราก็เริ่มเข้าสู่ฤดูน้ำหลากอย่างไม่เป็นทางการครับ รออีกประมาณสัปดาห์หน้าครับ น่าจะน้ำขึ้นเชี่ยวมากกว่านี้ โอ้น้ำกระจายครับ เครื่องลั่นสนั่นครับ ตอนนี้เรือของเราผ่านสามแยกวังน้ำวนไปแล้ว แต่โป๊ะของเรายังไม่ผ่านครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเป็นภาพที่น่าตื่นตาใจมากครับ โอ้โห น้ำกระจุยกระจายกันทีเดียว เสียงเครื่องลั่นแบบโอ้โห เครื่องนี้นะครับ เครื่องยนต์ครับ ท่านผู้ชม มีหมุนซ้ายขวาเล็กน้อยครับ โอ้พลังคู่บวกลำเดียวคงจะไม่ไหวครับ ดูท่าทาง โอ้โห ขนาดสองลำต้องเร่ง speed ใช้ความเร็วมากขนาดนี้ โป๊ะของเราก็กำลังจะผ่านมาครับ เรือของเราก็ผ่านสามแยกวังน้ำวนไปแล้ว โป๊ะของเราผ่านมาแล้วครับ เป็นโป๊ะน้ำตาล เป็นผ้าใบมิดชิด เรือบรรทุกน้ำตาล คาดว่าน่าจะไปส่งที่เกาะสีชังครับ จังหวัดชลบุรี ตรงข้ามของเราก็เป็นวัดบางกระจะครับ โป๊ะของเราก็ผ่านสามแยกวังน้ำวนไปแล้ว เรามาชมพี่คัดท้ายกันครับ ว่าจะเป็นยังไง พี่คัดท้ายของเราโผล่มาหรือยังครับ โอ้น้ำก็ยังเรือก็ยังลั่นอยู่ครับท่านผู้ชม ลั่นไม่หยุดครับ แม้จะไปไกลแล้วก็ยังได้ยินเสียงมาถึงขนาดตรงนี้ พี่คัดท้ายของเราโผล่มาแล้วครับ เป็นสีฟ้าสลับขาว ก็สีสันสวยงามครับ โอ้โหโต๊ะสุดท้ายเข้าสู่วังน้ำวนมีเหวี่ยงเล็กน้อยครับ ต้องดึงกันเลยทีเดียวเพื่อจะไม่ให้ตกล่องน้ำครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ